อันแน่ งงละสิ อีหยังเอ่ยที่ฟิล์มกำลังกินอยู่นะคะ อันนี้เป็นผักและผลไม้อบกรอบนะคะ ตรา Oil and Tea นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะ ในวงการ Crispy Snacks นะคะ อาหารขนมอบกรอบนะคะ ที่เฮ็ดจากผักผลไม้สดนะคะ เอามาอบกรอบก็จะมีทั้งบักอึ บีทรูท แครอท เห็ดหอม แล้วก็กล้วยนะคะ อิหยังอีกนี่ มันฝรั่ง บักมี่ แล้วก็อิหยังอะ ดอกกระเจี๊ยบบ่ ว่าแม่น หน่วยกระเจี๊ยบอะจ้ะ หน่วยกระเจี๊ยบที่ว่าเฮากินมันเป็นผัก เฮากินยากๆอะนะ แต่อันนี้เพิ่นเอามาอบเนาะ พอเอามาอบแล้วมันก็กินง่ายกว่าเก่าเด้อพี่น้องนะ ในนี้ก็สิมี นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็สิมีบักถั่วฝักยาวนำนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ กินไปเพลินไปนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ฟิล์มกะสิทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ Facebook ไว้ให้นะคะ ถ้าสนใจกะสามารถอินบ็อกซ์ไปทาง Facebook ของเจ้าของแบรนด์ได้เลยนะคะ อร่อยมาก รับประกันได้